เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้เรา สองคนครับ จะไปให้อาหารหมาครับ กับน้องบ่าวครับเอาติดตามดูครับเราจะ เอาอาหารหมาไปให้อาหารหมาครับที่บนดอยครับมีประมาณ50 กว่าตัวครับผม ติดตามดูครับผม ไปรอบบรรยากาศครับผม เอาครับบรรยากาศดีๆครับนี่ครับ โอเคนะครับเจอกัน เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายครับ ให้อาหารหมาครับน้องหมารออยู่ครับมาแล้วครับ แม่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  อยู่ฝั่งน้องครับหมาเต็มเลยครับ เต็มเลยครับอันนั้นฝั่งน้องน่าจะมัน30 กว่าตัวครับ
พี่ถ่ายไปครับ
ฮะ
ถ่ายหันหน้าไปตะพุ่นเราถ่ายเข้าไป
เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับน้องหมามาแล้ว เดี๋ยวเราโต้ครับ มาแล้วครับพร้อมแล้วครับดูครับ น้องหมาครับมาเต็มครับ เอาครับนี่คืออาหารหมาครับ
พี่เชือกมาก่อน
รอกำรอกำ ครับไปอะไรเตรียมมาเลย เอาอาหารมาด้วย มาแล้วมา มาครับเราพร้อมครับให้อาหารหมาครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับไปต่อครับไปฝั่งนู้นต่อครับ เลย
พี่ไทยตลอดอีกเลยกะ มันตัดต่อแล้วกันเนาะ
ดูครับ <laughs> แล้วลงไปครับ แย่หน่อยครับ ว้าว ฝั่งนู้นเยอะแม่ครับโอเคนะครับ
โอ้ไอ้เราพี่
เอาน้องหมากินนะครับโอ้ โห เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารหมาฝั่งนู้นต่อครับ น้องหมารอเต็มแล้วครับ นี่คือจุดที่สองที่เราจะให้อาหารหมาครับโอ้ยเดี๋ยวลูกทักทายหน่อยทักทายหน่อยลูก สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับท่านผู้ชมเร็ว โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ โอเคนะครับน้องหมาพร้อม รออาหารอยู่ครับโอเคครับ เจอใหม่ครับ